อาสวัสดีนะครับ สวัสดี พี่พี่ เอฟ ซี อ่าที่ติดตามช่องผลไม้ปั่นสดนครพนมนะครับนะวันนี้พา เที่ยว อ่ายามเช้าบรรยากาศตอนเช้าๆครับ อยู่ริมฝั่งโขงของเรา อ่าอันนี้ก็จะเป็นถนนริมฝั่งโขงนครพนมนะครับนะเดี๋ยวพาชมนะครับ ตอนเช้าโอ้คนก็จะมาออกกำลังกาย เยอะแยะนะครับอาบรรยากาศดีมากเลยตอนเช้านี้ โอ้ ต้นคูน ต้นคูน เออ ปีนี้ต้นคูนไม่ค่อยจะบาน อันนี้ถนนริมฝั่งโขงนครพนม ไปเดี๋ยวพาไปชมนะ เออเป็นตาเที่ยวมากเลยอ่าเป็นเมือง เป็นเมืองที่ไม่วุ่นวายฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งสปป.ลาวนะ ก็คือแขวงคำม่วนอ่าฝั่งลาวอันนี้เป็นฝั่งไทยของเรา ตอนเช้าๆบรรยากาศของเราวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เป็นอาหารเช้ามีกาแฟ อาจจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันนะตอนเช้าๆนี่ก็จะเป็นกาแฟต้มเส้นหมูปิ้ง อ่าสองฝั่งอันนี้ก็จะเป็นวัดมหาธาตุ เออสำหรับคนเกิดวันเสาร์มาไหว้ได้นะครับ วัด มหาธาตุนครพนมอยู่ริมฝั่งโขงนครพนมเลย เออ นี่ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันเยอะแยะมากมายเลย นี่มีหมูปิ้งอ่าใส่บาตร เออ เดี๋ยวไปดูความพร้อมการจัดงาน ว่าเขาจัดงานกันหรือเปล่า ตอนเช้าๆก็จะมีคนออกกำลังกายเยอะอ่า วันนี้ตอนเช้าเราส่งลูกไปเรียนซัมเมอร์นะครับ ก็เลยแวะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆที่นครพนมให้ดู อ่า ว่าสวยงามขนาดไหนนะพระอาทิตย์กำลังนี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตอนนี้น่าจะหกโมง สี่สิบหกโมงห้าสิบนะอ่า อันนี้ก็จะเป็นโรงแรม อ่าร้านอาหารโรงแรม อ่าอันนี้เป็นโรงแรมไปเดี๋ยวพาชม พาชมอันนี้สมาคมเต้นลีลาศนครพนม โอ้ โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลย อ่าสำหรับใครที่ไม่มี ที่ไปเที่ยวนะครับอ่าแนะนำได้เลยอยู่วันหยุดพักผ่อนก็ มาเที่ยว นครพนมเราได้นะครับ โอ้ คนมากมาย อันนี้เป็นถนนสวรรค์ชายโขงอ่าอันนี้ตลาดจะมีทุกวันนะพฤหัสอ่าทุกๆสัปดาห์นะครับอ่าก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกัน ถนนนี้ความยาวนี่นู่นแหละไปถึงโอ้เขาจะทำให้ถึงธาตุพนมนู่นแหละนะงบประมาณก็ต้องดูๆกันอีกทีหนึ่งอ่าอันนี้เป็นโรงแรมอันนี้เป็นลานกีฬานะครับ โอ้สวยงามมาก หาดกำลังลงเด้อนี่นี่ หาดลงแล้วนี่โอ้ เดี๋ยวชมอันนี้เป็นโรงแรม อ่าโรงแรมก็จะติดริมโขงถนนนี้นี่ถ้าทำเสร็จนี่ความยาวก็อยู่ที่ประมาณหกสิบ ถึงหกสิบกิโลเมตรอ่าไปถึงธาตุพนมเลยไปถึงประตูโขงนู่นแหละอ่าแต่ตอนนี้น่าจะประมาณถึงบ้านท่าข้อนี่แหละอ่าถึงบ้านท่าข้อถึง อ่าเส้น ดงหมูท่าข้อนาโดนอ่าอันนี้ก็จะเป็นชนแปดเผ่าเก้าเผ่านะครับมา เช้าๆก็จะมี ผู้คนมาออกกำลังกายเยอะมากมายเลยนะ อันนี้งานเขาเริ่มวันที่ยี่สิบเก้านะวันศุกร์ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนี่แหละมหกรรมดนตรี ปาร์ตี้ฟูลมูนนี่แหละนะอ่าอันนี้จะเป็นเออมีคาราบาวด้วยนะ
ชอบคาราบาวนะ
เออเราก็จะมาขายของกันอยู่ตรงนี้นะ
ขายด้วยได้ไหมอ่ะ
เออ เดี๋ยวพ่อพามา
อ่า
โอ้โอ้วิถีชีวิต โอ้ ยกยอตกสะดอกสะดุ้งนะออกกำลังกายกันเยอะมากเลย
แต่หนูต้องเลิกเรียนก่อนดูให้
ใช่ใช่ ก็จะมีโรงแรมอันนั้นก็จะเป็นโรงแรมฟอร์จูนอีกที่โอ้สสนุกนะ
ฮะ
เดี๋ยวจอดดูก่อน
โรงแรมฟอร์จูน
นะ โรงแรมฟอร์จูน เดี๋ยวจอดดูก่อนลูก ไปไปเดี๋ยว มาเร็วลงมาดู
หนูอยากลงไปแต่ว่า
เออพุ่นละโอ้บรรยากาศ สวยงามครับสวยงามเนี่ย อันที่เห็นนี่ มีทั้งหมอก นะมีทั้งหมอกมีทั้งควันควันมาจากอัน ฝั่งจีนเวียดนามนะ อ่าค่าฝุ่น พี เอ็ม ก็ หลายอยู่เพราะว่าฝั่งลาวเขาน่าสิ
ป้า
ทำเขื่อนทำ เผาป่าเผานั่นกันโอ้แห้งแห้งแล้งเยอะ ก็บ่แห้งนะน้ำโขงบ่เคยแห้งดอกโอ้
พ่อเรวต้องมีกระแป๋งด้วยนะ
คนหาปลาเห็นไหมเนี่ยๆคนยกยอ
พ่อดูกระแป๋งดิ
ไหน
แม่มันเยอะจังอ่ะ
เออ ไม่ใช่กระแป๋ง มันเศษใบไม้คนยกยอคนยกยอแล้ว
โอ้เขียวเขียวนะ เขียวเขียวทองทอง
เออไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โน่นโน่นโน่น
เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ตกลงมา
ไม่ตกหรอกในอาบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับอ่าสองฝากฝั่งริมฝั่งโขงนครพนม อ่าแวะมาเยี่ยมเยียนเที่ยวเล่นได้นะครับอ่าถนนคนเดินก็มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ่ามีทุกอาทิตย์เลยนะ ถนนนี้ยาวมากนะเริ่มต้นตั้งแต่นี้อ่าท้ายเมืองไปจนสุดเลย นะ บรรยากาศน่าเที่ยวครับอ่าเดินเล่นบรรยากาศ ไม่ร้อนมากนะอุณหภูมิก็อยู่ที่ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปดองศาตอนเช้าบ่ายๆมาก็ยี่สิบ เก้า สามสิบประมาณนี้แหละเนาะไม่ ไม่ร้อนจนเกินไปนะ โอ้เดี๋ยวจะพาขี่ชมวันหน้านะครับนะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพจของเรานะ ผลไม้ปั่นสดถนนคนเดินนะ มาลูกปะ สวัสดีครับ